ก็ขออนุญาตพวกเรา นำเรียน ข้อความสื่อสารไปถึง ผู้ปกครอง นักเรียนแล้วก็ ทีมงานของฝ่ายการศึกษาโดยเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับเพราะว่า สัปดาห์นี้เราหมายถึงทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีช่วย แล้วก็ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย เอาใจใส่เรื่องประเด็นเรื่องบุหรี่ นะครับแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า ทางสพฐ.เอง ก็เลยท่านเลขาธิการท่านภานุวงศ์จินดาพร้อมทีมบริหาร ก็หารือกันแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะ ขับเคลื่อนพอดีสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์บุหรี่พอดีบุหรี่วันงดสูบบุหรี่โลก วันที่31ก็มีข้อสั่งการไปทุกหน่วย ให้จัดเป็นสัปดาห์เลยทั้งสัปดาห์ กระบวนการทำงานก็คือทำกิจกรรมในโรงเรียนนี่แหละครับเต็มกำลังแล้วก็ให้มีการรายงานผลการปฏิบัติมาให้เรา กระบวนการก็คือเรียนรู้เรื่องนี้เป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้อย่างเข้มข้นซึ่งสอดคล้องกับแผนการทำงานของเราในเรื่องของการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้า ที่เรามีการสื่อสารสาธารณะ <coughs> ส่งข้อมูลให้ แล้วก็มีการติดตามการเรียนรู้ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาเป็นเดือนๆนะครับรวมถึงเปิดเทอมนี้เราก็มีแนวป้องกันที่เข้มข้นขึ้น โดยจะกำหนดให้มีการ ทำงานร่วมกันแบบบูรณาการทุกหน่วย นะครับซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็น ส่วนหนึ่งที่ต่อยอด ที่จะมีโอกาสสูงที่จะเด็กและเยาวชนอาจจะไปเลือกใช้ ยาเสพติดในระดับที่สูงขึ้นด้วยดังนั้น การต่อยอดหรือการวางแนวเข้มข้นเรื่องนี้จึงเป็นการตอบสนองนโยบายรัฐบาล นโยบายท่านรัฐมนตรีและทีมบริหารกระทรวง โดยท่านภานุเลขาธิการของเราพร้อมทั้งทีมบริหารเนี่ย ทั้ง 245 เขตจะดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อให้แนวป้องกันเราเข้มแข็งพอที่จะตั้งรับสถานการณ์นี้ให้ได้ สัปดาห์นี้ก็จะมีกิจกรรมระดับโรงเรียนหมดเลยครับตั้งแต่เรื่องของการ ดูเรียนรู้เกี่ยวกับ อันตรายจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าทั้งรูปแบบของคลิปรูปแบบของการ เรียนพอเรียนรู้แล้วได้ความรู้อะไรบ้างในแต่ละคลิปให้เด็กๆได้มีโอกาสได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน รวมถึงอาจจะมีแล้วแต่ที่บางที่อาจจะจัดกิจกรรมโต้วาทีกิจกรรมยอวาทีกิจกรรมประกวดสุนทรพจน์ แล้วแต่เขตดำเนินการซึ่งเป็นเรื่องที่เราให้อิสระในการดำเนินการกับทุกหน่วย แต่ว่าเราจะรวบรวมรายงานว่ามีกิจกรรมใดบ้างที่เกิดขึ้นแล้วก็มีผู้เข้าร่วมหรือโรงเรียนไหนเข้าร่วมอย่างไรแบบไหน ซึ่งเรื่องนี้ก็เขตจะรายงานหลังวันที่31พฤษภาคมซึ่งเป็นวันที่ เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการสรุปรายงานนำเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยท่านธนุได้กำชับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เราต้องช่วยกันทั้งระบบในส่วนของสพฐ.วันนี้ก็ จึงขออนุญาตนำเรียนพวกเราผ่าน พวกเราหมายถึงผู้ปกครองหมายถึงเด็กๆนะครับผ่าน ช่องทางสื่อสารทุกช่องทาง ให้ทราบว่าทาง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านครูทุกท่าน ทีมงานของเขตการศึกษาเนี่ยจะทำหน้าที่ตัวเองในเรื่องนี้อย่างเต็มกำลังเพื่อประโยชน์ของเด็กๆแล้วก็เพื่อน้องๆจะได้เป็นกำลังหลักสำคัญของชาติไปยาวๆเพราะว่าผลลัพธ์ที่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยพบว่าจะส่งผลให้สุขภาพ ทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว นะครับหมายถึงปอดก็จะมีปัญหาเร็วขึ้นอะไรขึ้นตามที่ข้อมูลทางฝ่ายสาธารณสุขส่งให้เราเนี่ยนะครับก็ต้องขอความกรุณาผู้ปกครอง ได้ศึกษาเรื่องนี้นะครับเพราะว่าขณะนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีลักษณะที่กลิ่น มีอุปกรณ์และการสูบเนี่ยไม่เหมือนเดิม บางกลิ่นผู้ปกครองไม่ทราบนะครับว่ามีกลิ่นลักษณะนี้ด้วยดังนั้นต้องช่วยกันเรียนรู้ถ้าไม่แน่ใจให้ประสานงานกับทางโรงเรียนนะครับซึ่งเรากำลังพยายามช่วยน้องๆอย่างเต็มที่ ส่วนในพื้นที่เนี่ย ขณะนี้ทราบว่าทางตำรวจทางฝ่ายปกครองท้องที่กระทรวงมหาดไทยนะครับที่ทำงานร่วมกับโรงเรียนเนี่ยก็ช่วยกันในการปกป้องเรื่องนี้ เด็กๆจากความเสี่ยงเนี้ยอย่างเต็มกำลังก็ต้องขอบคุณเครือข่าย นะครับทั้งทีมงานสาธารณสุขทีมงานองค์กร สาธารณะที่ทำเรื่องนี้นะครับ แล้วก็หน่วยงานของรัฐที่จับมือร่วมกัน อย่างเข้มข้นนะครับซึ่งจะเป็นตัวส่งเสริมให้ เป็นการวางแนวป้องกันเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดไปด้วยในตัวเพราะว่าบุหรี่อาจจะไม่ใช่สารเป็นสารเสพติดที่ไม่ถึงกับเป็นยา แต่ว่าขอเรียน พวกเราว่า บุหรี่ไฟฟ้ายังคงผิดกฎหมายอยู่นะครับแล้วก็ยังผิดกฎหมายหลายฉบับ ก็จำเป็นที่จะต้องป้องกันเด็กๆจากสถานการณ์เหล่านี้รวมถึงขณะนี้ทราบว่ามีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในลักษณะที่มีพัฒนาการ ก็คือ ใช้น้ำยาคุณภาพต่ำ ซึ่งจะส่งผลรุนแรงต่อบอดี้หรือร่างกายของเด็กๆดังนั้น เราคงต้องช่วยกันทุกภาคส่วนของรัฐนะครับที่จะทำเรื่องนี้เพื่อ ทั้งควบคุมทั้งป้องกันนะครับ ก็ ฝากผู้ปกครองได้เข้าใจการทำงานของ พวกเราในฝ่ายการศึกษาซึ่งเป็นแกนที่จะบูรณาการเรื่องนี้โดยที่มีทางภาคีต่างๆเนี่ยร่วมกันทำงาน ก็ขออนุญาตนำเรียนความปรารถนาดีของกระทรวงศึกษาธิการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับมาอย่างพี่น้องประชาชนผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักเรียน โดยฝ่ายพวกพี่ๆหมายถึงครูบุคลากรทางการศึกษาสพฐ.จะทำงานอย่างเต็มกำลังเพื่อการนี้ในห่วงเวลา1สัปดาห์นี้ครับก็อยากจะให้พวกเราเรียนร่วมกันแล้วก็ได้วาง อะไรนะวางแนวป้องกันที่ถูกต้องและก็เหมาะควรให้กับเด็กๆทุกคนครับ ก็ขออนุญาตนำเรียน ขอบคุณทางพี่น้องสื่อมวลชนที่ยัง คิดแนวเดียวกับเราและช่วยกันเต็มที่เพื่อการนี้ครับขอบคุณครับ